เอฟ ซี หน้าเวทีก็สู่เด้อ <laughs> แม่นจ้า ค่อยๆเดินนะคะสวัสดีค่ะ ค่อยๆเดินกันเด้อสวัสดีค่ะ ฮะ บ่บ่ได้เจ็บมันเปียก ค่อยๆเดินนะคะพี่แพรนะคะ สวัสดีครับ ไปอยู่ใต้เต็นท์ซะก่อนเด้อ ค่อยๆเดินนะคะ เต้นหน้า <laughs> หน้าเวทีเลยแม่ เดิน ตอนนี้จอ กำลังจะขึ้นนะคะ ทักทายบาวหิม บาวหิมเพิ่นมาแล้วพี่น้อง
ทำไมไม่ได้ได้ เราได้ ได้เนี่ย
แล้ว เอฟ ซี ที่ไปหน้างาน อย่าพลาดเด้อ เดี๋ยวจะกางอ่า กางเต็นท์เพิ่มนะคะ กางเต็นท์เต็นท์เต็นท์เพิ่ม เอาเอาสู่เขาเด้อ ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ไปฟังเสียงกบไปมวน <laughs> หาไฟหมอแบต ถ้า มันน่าจะอยู่ด้านหลังเลยพี่ พี่ลุงเดี๋ยว บางที่เพื่อนเอาเก้าอี้มากางแล้ว ฝั่งนี้ก็จะมีเต็นท์อีกนะคะ ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะคะ เมืองลิเกไปน้ำหรอกครับฟังเสียงกบไปน้ำพี่น้อง ลูกชายพ่อเหียนนะคะ ทีมจอทีมไฟเพื่อนกับมาซอยพี่น้อง ซอยกลางเต็นท์ กับพี่โอนะคะ สวยมาสวยจังเลยโอ้สวยสวยแล้วบ่เนี่ย เดี๋ยวพี่โอ๊ตนะคะ ตอนนี้กำลังเอาลำโพงด้านข้างขึ้นนะคะ กลางแบบรวดเร็ว อยากไปจัง พี่เบนซ์มาไหมนุซี่ อืมนุชก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ายังไม่เห็นพี่เบนซ์นะคะ ส่วนน่าจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้าขอบคุณนะคะ อะไรจ้าทีมไลท์ เฮ็ดหยังไม่ได้เฮ็ดหยังเขาถ่ายคอนเทนต์เฉยๆ ทำไม สิมาเฮ็ดหยังแล้วเบิ่งเล็บสักเลขซากลากอยู่ ค่ะแม่ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใครก็ค่ะ โอ้แม่ยุ้ยยังบ่ได้เฮ็ดค่ะช่วงนี้แม่นค่ะ <laughs> เพิ่นบ่ได้เฮ็ดดนดนแล้วค่ะดนแล้วดนแล้ว <laughs> เพิ่นบ่ได้ขายแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้กางเต็นท์นะคะ เอาหมอแวดไปใต้กบเฮาบัดนี้ป่ะ พ่อ พ่อยืมหมอแวดไปใต้กบเนี่ย เบิ่งเสียงกบที่เราเป็นตะหลายอยู่เลยเขาไต่นี่ได้หลายแท้รู้ว่า แม่นค่ะ ใครอยู่เขามีเต้นเต้นมาน้ำรถอยู่พี่น้อง ทีมงานทุกคนช่วยเหลือกันดีมากเลยนะคะ โอนตังแล้วส่งเพจไหนก็ได้ค่ะถ้าทักเข้าเพจอ่าซันวงศธร เอฟ ซี ไม่ได้ก็อ่าส่งที่ เพจซื้อตั๋วนาริตาไลก็ได้นะคะ เดี๋ยวคืนนี้มันก็ถึงเองครับ ครับผม แล้วก็น่าจะประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ แม่แม่มาเยอะรอบนี้เยอะมากนะคะ อันนี้จอจอมาแล้วบ่จอ ต่อใส่โน้ตบุ๊กก่อน เจมส์ ต่อใส่โน้ตบุ๊ก หรือว่าเอา ก็นี่ไงเขาขอเต็นท์แกไอ้พ้องไอ้พ้อง ขอมาเต้นยังไงนี่ขาจอจอจอคอม เอาไว้นึงข้างหน้า ฮะ เอา ยังเย่งก็ได้นี่นี่ยังเย่งให้แน่ ยังเย่งมันนี่ก็ได้ เพราะมันตั้งตั้งตั้งโตครอบแหม สิกดใส่ไปมันกดเอาเด้อมันนั่งกดอยู่นี่ เจม มันนั่งกดตรงเนี้ยมันกดไม่ได้สายมันยาวไหม ยาวแค่ไหน
เป็นอย่างนวลน้องคือมองแทนนวลน้องเจ้า
ไปกดข้างๆได้ไหม
เป็นอย่างจังกอดเขาให้เฮ็ดให้เจ้า
เนี่ย เอามาแทกมาเอามาเนี้ย
เศร้า อุรา บอกอายบังดู เหียดอีหยังถึงมีน้ำตา
มันยาวอยู่ยาวอยู่ มากด หาที่กดก็ได้
อายกายาสองแขนร้อง
ไม่งั้นก็ต่อต่อไปเต็นท์เต็นท์นู้นได้ปะ
ปลอบน้อง
เต็นท์ตรงนู้นถึงไหม
เศร้าท้อนวลน้องอย่าร้องไปเลยน้องเจ้า เริ่มใหม่ น้องเยา พิกับผู้บ่าว
มันคือสิหอดว่าเต้นนี่
แม่นบ่ ไอ้พอเบิ่งออกปัญหาหัวใจบ่มีหยังทอ
มันจะถึงได้ไงอ่ะ
เขาทำเจ็บช้ำได้หนอ
ถึงไหม
จังมานั่งไห้
มันก็ถึงตรงเนี้ย
อยู่ข้างคอ
เออต้องขยับเคลื่อนมาอีกก็ได้
อย่าเลยนวลน้องอย่า เริ่มใหม่เธอน้องเยา
อ่าให้หอดประมาณนี้ก็ได้อาจารย์เออไอ้หอดนี่ไอ้หอดนี่เกม
กลับไปเว้า ให้เขาเข้า ใจ
โอเคให้ถึงประมาณนี้ก็ได้
เริ่มใหม่ เธอน้องอย่ารอไปเลยสร้างใหม่ ทั้งเขาป้าเขาให้เอาคนผู้ให้ไปพิจารณา
ซื้อตั๋วที่นาริตาไลท์นะคะทุกรอบที่นี่นะคะเมื่อพระไหนมองนางแล้ว
ช่วงนี้ผมเพลงเก่าๆก็แล้วกันนะครับผมจากอาจารย์สนุกสิทธิ์มากนะครับ
พี่พี่แม่แม่นะคะ ไม่ปักผิดนะคะทักเพจซื้อตั๋วนาริตาไลท์ได้เลยเพราะว่าเพจที่ไลฟ์อยู่ตอนนี้บาง
เดี๋ยวนี้พิเศษคนที่กำลังเป็นตัวแทนก็แล้วกันครับ
บางท่านเอฟ ซี บางท่านทัก ซื้อตั๋วไม่ได้นะคะ ทักเพจไหนก็ได้นะคะถ้า เอฟซีทักได้นะคะ
อย่าเลยอย่าร้อง
ทักเพจ ไป
อย่าร้องไปเลยน้องเจ้า
ทักเพจซัน
เริ่มใหม่เธอนะ
วงศธรก็ได้นะคะหรือว่าทักเพจซื้อตั๋วก็ได้นะคะได้หมดเลยนะคะ
เรา กลับ
ถ้าใครสะดวกทักเพจไหนทักได้เลยนะคะ
ทั้งเขาฟ้าเขาไหลเอาคนผู้ให้ไปพิจารณา
ขอบคุณพี่พงษ์พี่โอ๊ตนะคะพี่โอแล้วก็ทีมจอนะคะน้องๆทีมจอนะคะ เซต อ่าเต้นล่อนะคะ พี่จางเต้นร่อ โอ้ยหนูสิเริ่มไปส่งบังมีเสียง แบบฟิวดำหน้าเนาะ
ช่วงนี้หนึ่งผลงานเพลงใหม่ๆนะครับผม
พี่แพรพร้อมดำนาแล้วนะ
จากอาจารย์ปรีชาแล้วกันครับ
ไปแม่ นั่งดีๆนะ อันคุยงานนั่นเป็นอยู่พี่น้องว่า
เดี๋ยวพี่หมายขอขอถ่ายสองก้อน
เอ้า คือลดลงเนาะบัดพี่น้อง
ไม่ไม่ไม่ที่หลายใบนี้
เอาพี่น้องขึ้นลดลงทักแท้
ใบเป็นเจ้าของ
เหลือหนึ่งพัน
เฮ้ยสองไก่สองไก่
กังวลเรื่องราคาตั๋วเครื่องบินใช่ไหม และตั้งค่าการแจ้งเตือนราคาลดลง เพื่อค้นพบเที่ยวบินที่ตรงกับงบประมาณของคุณได้อย่างง่ายดาย
สวัสดีหนึ่งพันท่านนะคะ ทางอาจจะเละหน่อยนะคะ ซื้อบัตรซื้อตั๋ว กลุ่มปิดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ พี่น้องบอกว่าคอยไปจับกบประจัน เสียงกบเขียดห้องหลายหลายพี่น้องแมนอยู่ ไปจะไปจับอยู่
ก็ไปโดนสักพักหนึ่งนะครับพักใหญ่เดี๋ยวเราก็ทำการแสดงนะครับ
วรัญญาแล้วแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวให้ทานนะคะ อะไรบอกพ่อ ขับรถทางไกลใช่นาดอุบลบ่
ครับก่อนที่เรา
บุมว่าแล้วแล้ว
แสดงครับเป็นสักประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับเรา
อีกน้องเกียบ เบอร์ไม่อันขึ้นนานแล้ว ระวังเลือดนะนุชชี่ ฮะ ของมาตั้มก็เสร็จแล้วนะคะเบอร์แบบรอ ลิขสิทธิ์ใช่เมื่อหันสี่พันกว่าตอนนี้เหลือพันเอ็ดพี่น้อง ลิขสิทธิ์เพลงคือ เราเห็นสี่เจ็ดสามห้า คะ
แค่หลีมิซาโชว์บางวันเถอะ
จนเคยลงบ่ฮือ ต้องถามคุณเต๋ยส่งลง
ในไล่ มันบอกแค่เลย
นางเคยลงแต่วิดีโอนะบ่เคยลงอะไร แม่นจ้ะ แบบไก่เรื่องมันบ่บ่มีเราบ่ได้ส่งลง
ไม่ได้ปักหมุดผิดนะคะ ปักนาริตาไลท์นะคะ เพราะว่าเพจพระเอกอ่า เอฟ ซี บางท่านทักไม่ได้นะคะ มีปัญหาในการเข้าทักอ่าเพจนะคะ ก็เลยให้ทักไปที่นาริตาไลท์นะคะ ทักได้ทั้งสองเพจนะคะ เพจไหนก็ได้นะคะ
นั่นนี่เป็นบ่บาท
<laughs> บอสตั้มหน้าหวานมาก บอสตั้มหล่อมาก
ไปหาถุงขยะมา
อาจจะมันอาจจะบั๊กนะคะ ใน Facebook อาจจะบั๊กเพราะว่าบางท่านขึ้น สี่พัน กว่าท่าน บางท่านก็ อ่า แต่ตอนนี้หน้าจอนุชขึ้น พันเอ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าท่าน บางคนก็ยัง สี่พัน อยู่นะคะ ไม่ใช่อันไหม แต่งหน้าสุดท้ายหมูเนาะ มีแต่คนหล่อๆสวยๆ
มา จะปัด
บอสส่งให้หนูยังคะ
เขาใส่ชุดยาวอยู่เขาใส่ชุดนอกเลยเหรอ ไป
แม่แม่ไม่ยากคุณบ้าง
คะ ไปยืดจากเกิดเอาอย่าง
จะฟังพูดไป
ข้างล่างผมทำอะไรผมไม่ได้ เดี๋ยวรอดูเวที ไม่ได้ลงบิวบอก ครีมธรรมดานี่
น้องเปรียวสวยมาก
ครีมธรรมดาเขาลงเอาแป้งนุ่มกับแป้งตลับนุ่มกันน่ะ ธรรมดา ลูกอะไรนะ
แม่โอก็กำลังทำผมให้บอสนะคะ เอ็นดูมาก <laughs> น่ารักนะคะ
มันเบิดแล้ววิ่งให้ไปเอ็ม อันวิ่งวิ่งกาเพชร
ยิบเหรอคะหรืออะไรถุงนี้ไหม ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะทุกท่านค่ะ รีบเข้ากลุ่มนะคะเดี๋ยวนุชซี่เช็คดูก่อนนะคะว่าเท่าไหร่
ใช่เปิดโต
จะไลฟ์เปิดก่อนจ้า
ถ้าทันก็
ว่าน่ะเป็นตังไง
ทิกเกอร์ ทิกเกอร์ บอสก็เสร็จแล้วบอส ตั้มกับบอสจีถือนะคะคืนนี้บนเวทีลิเกนะคะ เป็นครั้งแรกไหมคะบอส ไม่แรกใช่ไหมเคยขึ้นอยู่ใช่ไหม อ๋อนานแล้ว เอ้านุสี่ก็บอกหูจักได้บอสเพิ่งเห็น เคยหัดอ๋อ รอชมได้เลยนะคะว่าจะเป็นยังไงคืนนี้นะคะรีบเข้ากลุ่มกันนะ ทิกเกอร์ขึ้นไหม เอ้าอายแล้วแน่นี้แล้ว อันบ่หันมันน่าสิถือลิขสิทธิ์เพลงเพิ่นพี่น้อง คนดูก็เลยลดนะคะจาก สี่พัน กว่า ห้าพัน เมื่อกี้ เหลือ หนึ่งพันสองร้อย ใครหอมแก้มทิกเกอร์อ่ะทำไมหน้าชมพูเลย จะเอารถสีส้มเหรอ เอาได้ไหม อานุชเอาให้เนาะ คันนี้ใช่ไหม อืมโอเคขอบคุณครับก่อนครับ <laughs> เอ็นดูเอ็นดูเอ็นดูนะคะทิกเกอร์หน่อย ตอนนี้แม่อูนะคะ ก็ช่วยทำผมให้บอสนะคะ เต้ยเสร็จยัง เลย ข้าวหัวโปกผมกำลังป่งนะ พี่บอย แม่โอน่ารักใช่ค่ะ กินน้ำแป๊บนึงพี่บอย
นะครับ
กินยาก่อนเหมือนจะปวดหัวยังไม่รู้ โดนฝนแล้วชิงแบบ
แล้วเขาเข้ากลุ่มกันได้ยัง
อ่าทักเพจซื้อตั๋วได้เลย
สวัสดีครับ ให้พระเอกแชร์ใหม่นะครับอ๋อ <coughs> สวัสดีครับทุกคน เข้ากลุ่มปิดกันได้ยังครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวนุช ทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวนุชจะพาเดินนะครับสักครู่หนึ่งนะครับคุยกับผมแป๊บหนึ่งนะครับ
เลือดจากนอกไหล
อ๋อไม่ได้มาครับไม่ได้มานะครับ ฝนตก เอ่อตอนนี้เริ่มหยุดแล้วครับเริ่มหยุดแล้วฝนเริ่มหยุดแล้วนะครับมา รอสักครู่นะครับทุกคนเดี๋ยวรอน้องนุชกินน้ำกินท่าเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมานะครับ อ๋อขอบคุณมากครับ ผมแต่งเองครับนั่งนั่งแต่งตรงนี้ อันนี้ของผม ไม่ใช่ไม่ใช่ของพี่อันนี้ไม่ใช่ของพี่
เนี่ย
อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวมาคุยกับผมแป๊บหนึ่งนะครับน้องคุณวานหวานขอบคุณมากครับ ที่นั่งผมตรงนี้ครับนั่งแต่งมาแต่งนั่งแต่งเมื่อกี้เนี่ยเพิ่ง นะฮะที่นั่งแต่งหน้า <coughs> นานๆได้แต่งหน้าเขียนคิ้วจะไม่ถูกแล้ว เล่นกี่ทุ่มก็ประมาณสองทุ่มกว่าๆนะครับ สองทุ่มกว่าๆนะ หรือเพราะว่าฝนฟ้ามันตกด้วยนะครับฝนฟ้ามันตกด้วยนะครับ บอยน้ำหวานขอบคุณมากครับขอบคุณมากมาก เดี๋ยวให้นุชเดินพาไปนะครับนุชกำลังกินน้ำกินท่าก่อน บอยเรามาขอบคุณมากมากครับ เอ่อไม่ได้เล่นครับไม่ได้เล่นนะครับ ไม่เล่นนะครับน้องบอยฝนหยุดตกอย่างตอนนี้ตอนนี้เริ่มหยุดเริ่มหยุดตกแล้วครับหยุดตกแล้วเนาะก็ไปปล่อยเม็ดนิดๆหน่อยๆครับ ก็หยุดแล้วหยุดแล้วนะครับเพราะว่าตอนช่วงเย็นและช่วงค่ำก็ตกเยอะเนาะ แต่งหน้าเก่งมากน้องบอยขอบคุณมากๆครับ ใครยังไม่เข้ากลุ่มรีบเข้ากลุ่มมาด้วยนะครับ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณรัตนานะครับ บอยหล่อจังแต่งหน้าสวยขอบคุณมากๆครับ ไม่เห็นน้องพีวินออกมาแล้วครับกำลังแต่งหน้าครับอยู่บนเวทีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณมากินะครับสวัสดีคุณจริงๆนะครับนะสวัสดีคุณจริยาใช้ครีมกันแดด ใช่ครับผมใช้ครีมของบอสตลอดเวลาไปไหนนะครับ เวลา น้องบอยครับอยากดูบอสแฟนสักครู่ครับเดี๋ยวนี่นุชมาแล้วนะครับอยากให้นุชพาเดินนะครับ
กินยากันเหมือนจะเป็นหวัดเป็นไข้ยังไงไม่รู้ ไปกินยามาพี่น้อง อ้าวทิกเกอร์ สวยแล้ว อืมสวยมากนะคะบอส ฝุ่นแล้ว แม่อูทำผมให้นะคะ เลือดไหลพี่น้องเอ้ยบางนะพุ่น แม่ยาเพิ่นเฮ็ดผมให้ลูกไผ่ <coughs> ซื้อบัตรซื้อตั๋วที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ทุกวันเข้าซื้อกลุ่มปิด เพื่อแพรวซันขอบคุณนะคะ
เห็นแค่นี้บอ
ลูกสาวแม่โอสวยมากๆน้องแพรวสวยที่สุด สวัสดีหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านนะคะ ทักเพจได้เลยนะคะทักเพจที่ปักหมุดได้เลยนะคะ ทักได้ทั้งสองเพจเลยนะคะถ้าใครสะดวกเพจไหนทักได้เลยนะคะทั้งนาริตาไลท์ทั้งซันวงศธร เอฟ ซี นะคะ และในกลุ่มอ่า น่าจะสามทุ่มนะคะ รอไลฟ์สามทุ่มเหรอคะบอส อ่าบอสบอกว่าให้ลงก่อนแล้วเดี๋ยวกล้องใหญ่จะไลฟ์นะคะ โอเคนะคะทุกท่านค่ะ